ตอนนี้เราอยู่บนเขานางนมนะครับ เราจะขึ้นมากราบ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ซึ่งเขานางนมนี้ก็ อยู่ในบริเวณของวัดเขานางนมนะครับ แล้วก็ เป็น เอ่อที่ตั้งของ อ่างเก็บน้ำในพระราชดำรินะครับ โครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำ รัชโลธรนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะ จะมีวิวอยู่ด้านล่าง อันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ฟังเสียงหอก นู่นนะ เราขึ้นมาจากนู่นนะไกลมากนะ ใกล้ถึงแล้วนะ
ที่วัดเดียวกันใช่ไหม
ใช่ นี่ก็เป็นช่วงแดดร่มลมตกนะครับ ช่วงนี้เวลาก็ประมาณ สามโมงกว่า เกือบสี่โมงนะ ซึ่งก็เป็นช่วงที่ แดดร่มลมโชยนะครับ เห็นเขาบอกว่าถ้าขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว วิวข้างล่างจะสวยมากนะ วิวสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ ฟังเสียง หอบนะครับ เห็นไหมดูจากธงนะครับ พลิ้วเลยนะ แสดงว่าลมค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้เรา ขึ้นมาถึงบันไดขั้นที่สามร้อยนะครับ ทั้งหมดมีสี่ร้อยขั้นนะ ซึ่งก็เริ่มเห็น วิวทิวทัศน์ด้านล่างแล้วนะครับ นะเริ่มเห็น
ไว้นี่ก่อนนะของค้างว่ะ
นะเริ่มเห็นวิวทิวทัศน์ด้านล่างแล้วนะครับ แล้วก็ เห็นอาคารที่ อ๋ออะไรนะ อาคารของ รอยพระพุทธบาทนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะฮะ อีกอึดใจเดียวครับ ตอนนี้เราก็ เดินมาถึงประตูสวรรค์เขานางนมแล้วนะครับ ด้านขวา ก็จะเป็นห้องสุขานะครับ สุขาชายหญิง นะ เนี่ยเราขึ้นมาถึง ประตูสวรรค์แล้วนะครับณ บัดนี้ โอ้มองเห็นวิวด้านล่างนะครับวิวของอ่างเก็บน้ำ รัชโลธรนะครับนะฮะ นั่นครับ เดี๋ยว เราไปปิดทอง เราไปปิดทอง รอยพระพุทธบาทจำลองก่อนนะครับ ให้วิวเดี๋ยวเราเดี๋ยวคึงค่อยออกมาชมชมวิวนะครับ เดี๋ยวไปปิดทอง รอยพระพุทธบาทจำลองก่อนนะครับ โอ้ฟังเสียง คนถ่ายคลิปนะหอบเลยครับ นี่ฮะ รอยพุทธบาท จำลองนะครับ เดี๋ยวเรา สวดมนต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราปิดทอง รอยพุทธบาทกันนะครับ คาถา คาถาตั้งเหรียญเรียกทรัพย์นะครับ อิมัง สัจจวาจังอาทิถามิ ตั้งตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสัจจ วาจัง อาทิถามิ เชิญตั้งเหรียญเพื่อเสริมดวงความมั่นคง บันดาลโชคลาภเสริมดวง ซื้อหวยร่ำรวยเงินทอง ดวงเฮงไม่ขัดสน นะครับวัดพระพุทธบาทเขานางนม โอ้เดี๋ยวเราไปตั้งเหรียญกันมา มาตั้งเหรียญกัน นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเอาเหรียญ นี้นะลองตั้งดูนะครับ ว่าเราจะตั้งได้ไหมนะ เออตั้งตรงไหนดีครับ อืมเอาตรงนี้แล้วกันนะครับนี่นี่ตั้งเหรียญ นะ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ตั้งเหรียญตั้งเหรียญตั้งเหรียญ สมาธิ ลุ้นแล้วลุ้นลุ้นแล้ว อ่า โอ้ยตั้งได้จริงๆด้วย สาธุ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  อย่างน้อยๆก็ตั้งได้นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะโดนลมล้มไปแล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ตั้งได้นะครับ สาธุ อุ้ย หน้าผากเม่งเลย เดี๋ยวเราไปดูวิวด้านนอกกันนะครับ นี่ฮะวิว โอ้วิวสวยมากครับนี่ฮะนี่เห็นไหมครับ เราจะเห็นวิวด้านล่างนะ วิวอ่างเก็บน้ำรัชโลธรนะครับนี่ นะ แล้วยังมีทางเดินไปทางนู้นอีกนะครับแต่ว่าเราจะยังไม่เดินไปนะ เดี๋ยวเราจะดูวิวแค่ตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วเราก็จะขอจบทริปเขานางนมนะครับรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับไว้แต่ นะฮะ อันนี้ปู่ทวดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ในวิหารก่อนนะครับเพื่อที่จะจบคลิป เขานางนมรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ไว้ตรงที่รอยพระพุทธบาทนะครับ สาธุสาธุสาธุใครผู้ใดพบเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยขอให้มีสุขขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆปราศจากทุกภัยพยันอันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวงตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุสาธุ